บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ กุณะกุไดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่าน FC พอดีขี่รถผ่านมานะครับผม เห็นเบ้านะครับผม กุดจี่เบ้านะ FC อยู่ข้างคันคูน้ำอ่างนะ FC ก็เลยลองแวะมาขุดดูครับว่าจะมีเบ้าหรือเปล่านะ FC นี่ครับผม ใช่ชัวร์นะครับผม กุดจี่เบ้าครับ กุดจี่เบ้าก็เป็นกุดจี่ที่เป็นกุดจี่ตัวใหญ่นะ FC ก็จะทำรังช่วงดินช่วงหน้าฝน FC ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวอ่อนของกุดจี่เบ้าหรือยังนะครับ เราลองขุดดูนะครับ ซึ่งกุดจี่เบ้านี้สามารถนำมาทำเป็นอาหารเมนูได้นะ FC อร่อยนะครับผม กุดจี่มันก็จะทำเจาะรูลงไปในดินแล้วก็ทำรังนะครับผม แล้วก็วางไข่ออกเป็นตัวอ่อนนะ FC ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวใหญ่หรือยังนะครับ เราขุดดู FC นี่ครับ ลักษณะของเบ้านะครับผม นี่เป็นกองขี้ควายตอนแรกนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราขุดดูนะครับผม <coughs> นี่เบ้าครับ กุดจี่เบ้านะครับผม กุดจี่ ไหนเนาะ หายไปเลย ดูหา FC หารูไม่เจอครับผม ไหนเนาะ รูหายครับ FC ไปแล้ว ทันหรือเปล่า มีลุ้น นี่ หายนะครับผม อ้าว เข้าเลย ไหนวะ เออ หายสิ โอ้ แต่แล้ว หารูไม่เจอนะครับผม ไม่น่าเลย หาไม่เจอครับผม โอ้ แต่มีแต่ว่าหาไม่เจอ FC หาย หารูไม่เจอ โอ้ เออ ไม่เจอ หายนะครับผม ไม่เจอเบ้า เอ้ย เจออีกกองแล้วครับ FC แต่หามันไม่รู้จะเจอรูหรือเปล่าครับผม เพราะว่ามัน นี่ครับ ใช่ชัวร์ครับนี่ นี่นะครับผม เป็นเบ้าชัวร์นะครับผม หามันจะเจอรูหรือเปล่านะครับผม แต่เบ้าชัวร์นะครับผม นี่ โอ้ ออกไป ไม่ออกเลยที จะรู้ครับ จะอยู่หรือเปล่าออกนะครับผม รูหายาก ได้อยู่ หนักอยู่ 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 เดี๋ยว วันนี้เปล่าๆ เมื่อวานนี้ เฮ้ย เจอสิ เจอครับผม ไม่พลาดครับผม ไม่พลาดครับ ค่อยชั่วหน่อย เดี๋ยว นี่ครับ เบ้า เบ้าครับผม เฮ้ย เอฟซี ดูนะครับผม เจอแล้ว ฮะ นี่ นี่ นี่ครับ ถึงเบ้าแล้วครับผม เฮ้ย โอ้ สุดยอดเลย นี่นะครับ ถึงรังเบ้าแล้วครับผม ครับ นี่ นี่นะครับ เอฟซี เดี๋ยวผมจะ โอ้ย นี่นะครับ หาอะไรมาใส่หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมหาถุงมาใส่ก่อนครับ เอฟซี มาครับ เดี๋ยวผมจะเก็บลูกเบ้านะครับ เอฟซี นี่ครับผม นี่ครับ หนึ่งนะครับผม หนึ่งลูกครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เอฟซี เจ็ด แปด เก้า เออ ฮะ เออ ไง 10 ตัวเลยวะ นี่ผม นี่ครับ เดินล่ะ อันนี้ครับผม อันนี้คือแม่มันครับ เอฟซี นี่แม่ผม แม่มันนะครับผม แล้วแม่ปล่อยนี่ครับ ปุ๊บ นี่ครับ แม่ก็จะคอย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเปิดดูครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ